โอ้โห วันนี้ ไก่กระวานฮะน่ากินมากๆเลยร้านน้อยบ้านฉางฮะ น้าเล็กสั่งไก่กระวานนะครับวันนี้ เดี๋ยวไปกินไก่กระวานกัน ดูฮะ เนื้อแน่นๆทั้งนั้นเลยฮะ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ นี่ฮะน้าเล็ก จัดมาแล้วก็ เป็นข้าว ไก่กระวานเนี่ย เนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้แหละ หน้าตาน่าทานฮะเนี่ยมา มากินข้าวด้วยกันนะ ข้าว ไก่ผัดกระวานนะ รสเด็ด ก็ร้านน้อยบ้านฉางนะ อร่อยฮะร้านนี้ น้าเล็กกินประจำ ชอบกลิ่นของกระวานนะมันอร่อย หอม กินทุกครั้งก็ไม่ผิดหวัง ร้านนี้ รสชาติจะออกแบบเผ็ดร้อนสักหน่อย เนี่ย ชิ้นกระวานชิ้นเล็กๆนะอยู่ข้างในนะ เหมือนไส้ไส้อ่อนของ กระวานนะฮะ กล่องละห้าสิบห้าบาทก็โอเคนะ อืม ก็มี มะเขือพวงด้วย นะ เนื้อไก่ก็แบบเนื้อแน่นๆเลยฮะ ร้านนี้ก็แบบคุณภาพจริง ตลาดนัดฮะวันนี้ตลาดนัดวันศุกร์ แต่วันนี้มีกับข้าวน่ากินหลายอย่าง นะแต่เรากินได้แค่อย่างเดียว ห่อหมกปลาอินทรีก็อร่อยแบบแน่นๆเลยนะ เดี๋ยววันหลังกินห่อหมกปลาอินทรี
โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือ เป็นโรงพยาบาลที่มีศักยภาพระดับตติยภูมิ มุ่งเน้นคุณภาพและความปลอดภัย โดยกำหนดเป้าหมายความปลอดภัยสำหรับผู้ป่วย
คือกระวานมันจะมีรสเรื่อง ของ
Patient Safety Goal ดังต่อไปนี้
การเผ็ดร้อนด้วยนะยังไม่กลิ่นหอม
หนึ่ง แผลผ่าตัดติด
กลิ่นก็เพิ่มให้
ไม่ติดเชื้อ
ระบบไหลเวียนเลือดดีครับนะ
สอง Care Hygiene สาม
สูบฉีดดี
การป้องกันการติดเชื้อในโรงพยาบาล โดยเฉพาะเชื้อดื้อยา สี่ ความปลอดภัยด้านยาจากความคลาดเคลื่อน และผลข้างเคียงจากการใช้ยา
คือกระวานเนี่ยมันเป็นอาหารทาง
ห้า การควบคุมตัวผู้ป่วยถูกต้อง
ของคนภาคตะวันออกนะโดยเฉพาะ
รักษาถูกคน ถูกตำแหน่ง
ระยองจันทร์ตราดทางเนี้ย
การผ่าตัด ให้เลือด ให้ยา
สุดยอด
หก การสื่อสารข้อมูลการดูแลผู้ป่วยอย่างเหมาะสม ครบถ้วน ถูกต้อง ทันเวลา เจ็ด การรายงานผลทางห้องปฏิบัติการ รังสีวิทยา
ถ้าใครที่มา
และพยาธิวิทยา
เที่ยวนะลอง สั่งดูนะ
ต้องทันเวลา
พวกไก่กระวานหรือร้านร้านที่เขาเป็น
การวินิจฉัยโรคที่ถูกต้อง
ร้านอาหารใหญ่ๆนะที่
การวินิจฉัยแรกรับจากสภาวะที่เปลี่ยนแปลงของผู้ป่วย
ทำตามสั่งหรือเป็นข้าวแกงเนี่ย
เก้า การเคลื่อนย้ายและส่งต่อผู้ป่วยทั้งในและนอกโรงพยาบาลอย่างปลอดภัย
นะลอง ลองดูครับ น่ากิน ต้องพิสูจน์นะ
สิบ การป้องกันสายและท่อลื่นหลุด รวมถึงการใช้ Infusion Pump อย่างถูกต้อง สิบหนึ่ง ผู้ป่วยที่ทรุดลงในโรงพยาบาล ได้รับการตอบสนองอย่างเหมาะสมทันท่วงที
คลิปนี้ก็
สอง
พามากินไก่กระวานกันนะอาหารถือว่ารสเด็ดของทางภาคตะวัน
Acute Coronary Syndrome
ออก
Acute Ischemic Stroke Postpartum Hemorrhage
รสชาติเผ็ดร้อนนะ
ได้รับการประเมินรักษาเหมาะสมทันท่วงที
กินแล้วมันซูซ่า ใคร มาเที่ยวก็อย่าลืมฮะ
สิบสาม
ลองหากินดูฮะ
ผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงที่ห้องฉุกเฉิน
ไก่กระวานหรือว่าไก่ต้มกระวาน
ได้รับการคัดกรอง
นะก็อร่อย
และ Initial Management
นะเพราะว่ากระวานเนี่ยเขาจะส่วนใหญ่ก็ทำกินกับพวก
สมทันเวลา สิบสี่
อาหารป่าด้วยนะ
การคุ้มครองข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลสุขภาพของผู้ป่วย
ถือว่าเด็ด อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นั่นเลยก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม
จุดเน้นด้านความปลอดภัยของบุคลากร
สวัสดีครับ
เปิดนอกเจ็ด